ถ้าพูดถึงหัวใจของราชวงศ์อังกฤษเนี่ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้อง Buckingham Palace พระราชวัง Buckingham Palace เนี่ยเป็นที่พำนักอย่างเป็นทางการของพระมหากษัตริย์ ในอังกฤษนะถ้าเกิดว่าจะอยู่ในกรุงลอนดอนเนี่ย ก็ต้องพักที่พระราชวังบัคกิงแฮมหรือว่าจะทำงานจะพบปะทูตพบปะนายทหารพบปะรัฐมนตรีเนี่ยก็อยู่ที่บัคกิงแฮม โดย Buckingham Palace เนี่ยเป็นศูนย์กลางการทำงานของราชสำนักตั้งแต่ในปี 1837 ก็คือในสมัยควีนวิกตอเรีย อาคารเนี่ยมีมากกว่า 700 ห้อง แล้วก็ด้านหลังยังมีสวนก็ประมาณ 16 เอเคอร์ ก็คือสวนใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าเป็นสวนส่วนพระองค์นะ หมายความว่าคนปกติเนี่ยไม่ได้ไปเข้าดูได้ หนึ่งในไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ไม่ควรพลาดก็คือพิธีการเปลี่ยนเวรยามหรือว่า changing of the guard ซึ่ง ทหารรักษาพระองค์ในเครื่องแบบสีแดงพร้อมหมวกสูงๆเนี่ย เขาก็จะเดินสวนสนามมา ข้างหน้าแล้วก็มาเปลี่ยนแล้วก็มีเล่นดนตรี วงโยธวาทิตอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เดินออกมานะใช้เวลาประมาณสัก30นาทีแต่ว่าเราจะต้องมาก่อน มาเพื่อจองที่นะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ที่บอกว่า จะมีการเปลี่ยนการ์ดวันไหนบ้างบางทีมันไม่ได้มีทุกวันนะ ในฤดูร้อนเนี่ยพระราชวังบัคกิงแฮมเนี่ยเปิดโอกาสให้คนสามารถซื้อตั๋วเข้าไปชมบางส่วนของราชวังได้ เช่นห้อง State Room ที่มีการใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างท่านทูตไทยประจำอังกฤษเนี่ยก็เข้าไปพบ King Charles ที่3เนี่ย ในพระราชวังบัคกิงแฮมเหมือนกัน ในทุกๆปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวกว่า 5 ล้านคนแวะถ่ายรูปด้านหน้าหรือว่าบริเวณที่เรียกว่าเป็น Victoria Memorial เป็น สระน้ำพุที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ จะขาดไม่ได้ถ้ามาเยี่ยมอังกฤษหรือว่ามาเที่ยวลอนดอน